นางเอกดังปิดจ๊อบพระเอกไว้แค่ในจอ นอกจอขอดูใจผู้ประกาศข่าว เล่นเอาแฟนๆคู่จิ้นไบรท์เบน ไบร์ทนรภัทรและเบญเรวิญานันท์ที่อินมาจากละครเรื่องใต้หล้าถึงกับออกอาการเซ็งนิดๆไปตามๆกัน หลังล่าสุดสาวเบนออกมายอมรับผ่านการสัมภาษณ์กับรายการ Nine Entertain ว่าตอนนี้มีหนุ่มคนใหม่มาดูแลหัวใจแล้วจ้า ซึ่งหนุ่มรายนี้มีดีกรีเป็นผู้ประกาศข่าวช่องดัง แต่สาวเบนยังขออุบอิบไม่ตอบว่าเป็นช่องไหน จะใช่ช่องวันสามสิบเอ็ดต้นสังกัดหรือเปล่า เอาเป็นว่าสายเผือกไปลองจับผิดกันเอาเองเนอะ ตอนนี้ถ้าเห็นสาวเบนเดินกุกกิ๊กมุงมิ้งอยู่กับผู้ประกาศคนไหนก็เป็นคนนั้นแหละจ้า ซึ่งความรักครั้งนี้สาวเบนก็บอกว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะคุณแม่ให้พรทุกเช้าให้ประสบความสำเร็จเรื่องงานและความรัก ซึ่งเรื่องงานนั้นก็โอเคแล้ว แต่ความรักครั้งนี้ก็น่าจะดีสักทีแล้วล่ะ หลังที่ผ่านมาผิดหวังมาตลอด